สถิตท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะที่ทางจังหวัดชัยนาทได้มาจากจิตอาสาเฉพาะกิจนะในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเมื่อปี 60 นะพวกท่านก็เห็นพวกเรามีความรักความสามัคคีนะที่อาสาพระราชทาน 904 นะก็ขอเรียนพวกเราขณะนี้ทั่วประเทศก็มีจิตอาสาเป็นคนอำเภอวัดสิงห์ 22,500 นะก็โครงการนี้ก็ดำเนินการต่ออย่างต่อเนื่องวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็วันที่ 28 ธันวาคมซึ่งเป็นวันปราบดาภิเษกของสมเด็จพระตากสินมหาเนี่ยสมัครได้ในระบบถ้ายังไม่สมัครก็ไปที่อำเภอ ในวันที่ 1 ถึง 10 ของเดือนเป็นสิ่งของพระราชทาน นะเมื่อท่านเป็นจิตอาสาแล้วเนี่ยนะก็จะมีข้อห้ามอยู่ 6-7 ข้อมีงานบุญกฐินผ้าป่านะห้ามไปเดินรับบริจาคเงิน นะห้ามนั่งเก้าอี้สีทองนะก็ฝากประชาสัมพันธ์ท่านนะวันนี้เรามาทำความดีนะทำดีนะด้วยกัน อ้าว เอาคนละต้นเลยนะ อ้าว มาคนละต้นมา ทำไม มีมือมีสี่นิ้วได้ไงวะ
นายคะสวัสดีค่ะมันนั่นนะ
อ้าว
แหมวจะลงมาช่วยบ่อยๆนะ
อ้าวมา อ้าว ไม่มีตายเอ้าดูแล้วไม่มีตายอ่ะฮะ แต่ตายโทษใน
ชัยนาทต้องมี ตะแกรงอะไรที่มันตะแกรง ที่มันกันนกในตัว
ต้องมีเรื่องอะไรของเก่าเขาลืมไปแล้ว
เมื่อวานดึกด้วยนะครับเนี่ย
ขายแหนบปะเหรอ
เอาช่วยปลูกมา
เออ
ลงดินติดดินลงมา เดี๋ยวอ๋อ
โอ้น้องแหนบ
สำนักจันทร์ไหมเป้สำนักจันทร์ไหมนะ
หนองป้องหนองป้อง
หนองป้อง
ยกรถบ้างเอาเดี๋ยวตายโทษยกด้วย
แม่ผู้ใหญ่แสงเดือนนี่ทำกระแช่เนี่ยโหสุดยอด
เร็วหน่อยเร็วหน่อยจัดหน่อยจัดหน่อย
อ้าว ยาวไปหน่อย
นายอะนายเบอร์
โอ้ย นะ โอ้ย เล็กไปหน่อยเว้ย กล้ามใหญ่เว้ย โอ้ย อ้าว นี่ครับ
เมื่อกี้หันหัวออกนะครับ ผม ถึงแล้ว ผ่านครับ
ธรรมชาติธรรมชาตินะเดินเดินแชะแชะไปเลย
มือนะมือนะ